กรุงเทพมหานครเตือนภัยถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลชิรพยานการเกิดเหตุที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ได้รับการสืบค้นและตรวจสอบอย่างรุนแรงจากหน้าที่เกี่ยวข้องมาดูว่าสาเหตุและความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีถนนสามเสนหน้าโรงพยาบาลชิรพยานถูกแจ้งเหตุว่ามีถนนทรุดตัวทีมงานจากสถานีตำรวจสามเสนและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยได้รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นถนนทรุดตัวขนาดใหญ่ทำให้เกิดหลุมกว้าง สามสิบคูณสามสิบ เมตรลึก ห้าสิบ เมตรทรุดตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทบถึงหน้าโรงพยาบาลและสถานีตำรวจสามเสนตอนแรกไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิ่งที่น่าตกใจคือมีเสาไฟฟ้าตกลงไปในหลุมสองต้นและรถยกของสถานีตำรวจสามเสนก็ตกลงไปด้วยทรุดตัวได้ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆจนกระทบถึงระบบสาธารณูปโภคใกล้เคียง กรุงเทพมหานครได้ส่งผู้ว่าชัชชาติรองผู้ว่าวิษณุรองปลัดณรงค์ผอ.เขตดุสิตผอ.สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวชิรพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสน.สามเสนการประปานครหลวงและการไฟฟ้านครหลวงเขตสามเสนมาตรวจสอบและประเมินสถานการณ์ ขณะนี้การจราจรในแยกวชิรพยาบาลและบริเวณใกล้เคียงถูกปิดการเดินทางเพื่อป้องกันอันตรายต่อผู้สัญจรและเพื่อป้องกันการเกิดความเสียหายต่อระบบสาธารณูปโภค แต่นี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดผู้ว่าชัชชาติได้เผยว่าสาเหตุเกิดจากดินไหลเข้าไปในอุโมงค์ก่อสร้างรถไฟฟ้าซึ่งมีรอยต่อระหว่างอุโมงค์และสถานีในจำนวนมากทำให้เมื่อรอยต่อเกิดความเสียหายดินด้านบนจึงไหลเข้าไปสู่ตัวอุโมงค์และช่องว่างใต้ดินที่กำลังก่อสร้างทำให้สิ่งก่อสร้างใกล้เคียงทรุดตัวลงไปด้วย นี่เป็นสาเหตุที่แท้จริงที่เกิดการทรุดตัวเป็นวงกว้างในครั้งนี้ที่เจ้าหน้าที่กำลังสืบค้นและตรวจสอบอย่างรุนแรง คุณคิดยังไงกับสาเหตุและความเสียหายที่เกิดขึ้นคุณคิดว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคต มอบความเชื่อให้กับเจ้าหน้าที่ที่กำลังตรวจสอบสาเหตุและแก้ไขปัญหาในอนาคตหรือคิดว่าต้องมีการปรับปรุงระบบการก่อสร้างเพื่อป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไร และกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการแอร์ และป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห เห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้องกันอันตรายในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการและป้อง